สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเดินทางมาที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับอำเภอพรานกระต่ายนะครับข้างหลังผมนี่แปลงมันสำปะหลังนะครับไม่ใช่เพิ่งเริ่มใช้นะฮะใช้มา4 ปีแล้วครับเดี๋ยวเรามาฟังจากปากผู้ใช้จริงนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนะครับ
ครับผมพิเชษนะครับ ชาวบ้านวังมะค่านะครับอำเภอพังกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรครับ
วันนี้ที่ผมเดินทางมาเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เดือนตุลานะครับเดือนกันยาที่ผ่านมา พายุเข้าประเทศไทยหลายลูกมากแล้วเจอปัญหาหลายพื้นที่เจอน้ำท่วมที่นี่เจอไหมครับ
เจอน้ำท่วมครับน้ำมันเซ็นทีนี้ต้องรีบขุดหนีน้ำ ถ้าไม่ขุดก็เสียหมดครับ
ก็คือแปลงนั้นเราก็ฉีด 4Tree อยู่ปกติ
ฉีดปกติแปลงนั้นฉีดได้4 คนครับที่แปลงที่ขุด
ฉีดได้4 ครั้ง
ครับผมฉีดผมใช้ตั้งแต่แช่ท่อนเลยตัดท่อนก็แช่ท่อน5 นาทียกกระสอบออกแล้วก็บงไว้บงต้นผ้าห่มคลุมนะ3 วันแล้วก็ไปเสียบ พอได้สัก10-15 วันก็ทีนี้ก็
เริ่มฉีด
ฉีดแต่งใบ
เดี๋ยวครับตอนที่แช่ท่อนเนี่ยแล้วผมไป3 วันเนี่ย สิ่งที่สังเกตที่ท่อนพันเนี่ยมันมี
ตาเปิดเลยครับตาเปิดเขียวเห็นเลย ผมพอได้15 วันแรกก็ฉีด1 ครั้งพอได้1 เดือนเต็มก็อีก1 ครั้ง
อีก1 ครั้ง
ครับพอได้45 วันก็อีก1 ครั้ง
ทุก15 วันครั้งที่ 3แล้ว
ครับ แล้วก็พอนี้ได้อีกพอจบอีก15 วันก็อีกครั้งหนึ่ง
ครบ2 เดือน
ครับพอเราทีนี้เห็นต้นสวยละตั้งต้นดีคุ้ยรากดกดีละพอหยุดเลยครับ
โอ้หยุดเลยนะครับก็คือสวยแล้วฉันพอแค่นี้
หยุดเลย พอใจแล้วครับ
ที่เราทราบข่าวคือของแปลงของคุณเชษเนี่ยน้ำท่วม
น้ำท่วมครับ
ขุดดำน้ำขุดกันใช่ไหมฮะ
ครับสูบแบบมันจะขุดเปียกทึมๆก็ไม่ได้ก็ต้องคล้ายๆว่าเอาน้ำขึ้นมาช่วยหน่อยนึงแล้วก็ดึง
ให้มันขุดง่ายนิดนึง
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวเสียหาย
แล้วเสียหายหมด
พื้นที่เท่าไหร่นะครับ
1 ไร่ 2 งาน
1 ไร่ 2 งานคือไร่ครึ่ง
ครับไร่ 2 งาน
นะครับ 600 ตารางวา
ครับ
ไร่ 2 งานได้กี่ตันครับ
16 ตันครับ
ค่าแป้งเป็นยังไงครับ
ค่าแป้งที่ไปวัดก็28 29นะครับ
ก็ยังถือว่าโอเคนะ
พอได้โอเคครับถ้าเกิดว่าตามตลาดก็มาตรฐานเลย
อายุมันเท่าไหร่ตอนที่ขุดหนีน้ำ16
มาตรฐาน 8 เดือน
ตัน
ครับ
ไร่ครึ่งได้16 ตันครับพี่น้องครับนี่ถ้า3 ไร่เนี่ยซัดไป32 ตันเลยนะ
ครับ
แค่8 เดือนนะครับยังขุดแล้วได้ผลผลิตขนาดนี้ แล้วถ้าเกิดมีการฉีดแล้วไปขุดตอนอายุครบขวบ
ครับ
ได้เพิ่มอีกแน่นอน
แน่นอนครับ
ค่าเฉลี่ยไร่หนึ่งประมาณ10 กว่าตัน
11 ตัน
11 ตันกว่า
ครับผม11 ตันกว่าๆ
อันนั้นพันอะไรฮะ
อันนั้น89ครับ
1,809 ฉีดไปแค่4 ครั้งเองนะครับท่านผู้ชมให้ปุ๋ยให้ยาอะไรไหมฮะ
ครับ ก็ฉีดแต่โฟทีครับนั้นแปลงนั้นเคมีก็ไม่ได้ใช้
เคมีก็ไม่ได้ใช้
สาร ครับสารเคมีไม่ได้ติกไม่ได้โท
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์รองพื้นเหมือนเดิมสูตรเดิมเลย
อินทรีย์รองพื้นไร่ละครึ่งกระสอบปกติครับ
เหมือนเดิม ผลจากผู้ใช้จริงนะครับไม่ใช่เพิ่งใช้ปี2ปีนะครับแต่ใช้มาตลอด4 ปีฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงครับว่าเราใช้
ครับ
4T แล้วเนี่ยประทับใจอย่างไรบ้างครับ
ผมก็ทีแรกก็ว่าแพงแต่ถ้าไปถ้ามาใช้แล้วมันไม่แพงที่คิดครับ600 3ไร่เนี่ยใช้ไปเถอะครับฉีดจนว่าลืมว่าซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ใช้จนลืมนะครับ
ครับ
ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่
ครับ
เกษตรกรทุกท่านนะครับต้องใช้ 4T แล้วครับชั่วโมงนี้เพราะสามารถช่วยทุกท่านให้ลดต้นทุนการผลิต
ครับ
นะฮะค่าปุ๋ยค่ายาแล้วก็ทำให้ผลผลิตเพิ่มได้จริง
ครับ เพิ่มครับแล้วก็ปลอดภัยต่อตัวเราด้วย
ปลอดภัยต่อตัวเราด้วยนะครับขอบคุณนะครับคุณพิเชษฐ์มากนะครับ
ครับผม ครับครับ
ที่อนุญาตให้เรามาสัมภาษณ์นะครับวันนี้ทีมงาน 4T ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ